สวัสดีพี่น้องสมาชิกชาวเหรียญ Pi ทุกทุกท่านนะคะ วิดีโอนี้เป็นสิ่งที่ครูดาถ่ายทอดจากใจครูดานะขอให้ทุกท่านทราบ ถ้าหากท่านใดฟังแล้วอึดอัดไม่เห็นด้วย ก็ไม่ต้องฟังนะคะ เพราะว่าครูดาเนี่ยถ่ายทอดให้ด้วยความปรารถนาดีนะคะ แต่ถ้าหากรู้สึกว่าไม่เห็นด้วย มันครูดาก็ไม่อยากรับพลังงานลบอะเนาะ โอเค ครูดาจะบอกว่าเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ที่ผ่านมานี้ Core Team ได้เปิด Mainnet ส่วนหนึ่ง นั่นคือการเปิดเชื่อมกับเครือข่าย ให้เป็น Mainnet เปิดแต่ไม่เต็มตัวนะคะ ก็คือเปิดให้ เหรียญเนี่ยขึ้นกระดานเทรดทำการซื้อขายเหรียญในกระดานคริปโตได้ เปิดโอกาสให้วาฬนะคะผู้ลงทุนต่างๆ เข้ามาซื้อเหรียญแล้วก็ให้ผู้บุกเบิกทุกท่านที่อยากจะมีเหรียญเก็บไว้เยอะๆ แล้วเอามาลงทุนทำ ธุรกรรมต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะซื้อเก็บมา แต่ Core Team ขอร้องไม่ให้ขายเหรียญทำไม Core Team ถึงไม่เปิด Mainnet เต็มตัว ถ้าเปิดเต็มตัววันนั้น โอ้ตอนนี้ก็คงขายเหรียญกันเกลี้ยงแล้วเนาะต้องเผาเหรียญทิ้งกันแล้วแหละ แล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบว่าหลังจากวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ Core Team ได้พัฒนาระบบนะคะ แอปต่างๆ อีกเยอะแยะมากมาย และยังมีขั้นตอนอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะต้องทำให้สำเร็จ รวมทั้งทางด้านกฎหมายนะคะของคริปโตด้วย ซึ่งนำโดยอเมริกานะคะ ซึ่งมาถึงวันนี้ก็จะเห็นชัดเจนมากเลย วันนี้วันที่ 18 นะคะ ซึ่งวันนี้เฟดก็ลดดอกลงไปแล้วนะคะ ซึ่งมันมีอะไรมากมายกว่าที่เรา นะคะจะมองเห็นแค่ ตาเปล่าและวิจารณ์ มันจะมาเมื่อไหร่ มันจะจริงเหรอ เมื่อไหร่เมื่อนั้น แต่อย่างน้อยคุณสามารถซื้อเหรียญมาลงทุนได้อะมันจริงไหมล่ะ คิดแค่นี้นะคะ และ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วย แล้วเดี๋ยวครูดาจะพูดในวาระการประชุมพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเหรียญที่เราขุดมาเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ฟรีไม่เสียหายอะไร แต่หากเราจะลงทุนเพิ่มเติม ก็ต้องซื้อ ซึ่งครูดาเนี่ยซื้อเหรียญมาหลายแสนนะคะ หลายแสนแล้ว เอาเป็นว่าอารมณ์นี้ ครูดาจะบอกว่าเหรียญที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ Core Team เนี่ยเปิดโอกาสให้เราซื้อเหรียญแต่เหรียญที่ซื้อมาน่ะ มันเป็นเหรียญที่ไม่บริสุทธิ์ เหรียญที่บริสุทธิ์ก็คือเหรียญที่เราขุดได้เองเนี่ยค่ะ เราขุดได้เอง ที่เหมืองขุดของเราขุดอะค่ะ ซึ่งเหรียญที่เราซื้อมาจากกระดานเทรดนั่นเป็นเหรียญที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่ง core team จะล็อกไว้ 5 ปีนะคะ หมายถึงว่าระบบนะจะล็อกเหรียญนั้นไว้ 5 ปี ซึ่งถึงแม้เราจะซื้อเหรียญมา เรามีเหรียญแล้วในกระเป๋า wallet ของเรา แต่เราก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ทันที เมื่อเปิด Mainnet เต็มตัว ก็หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจแล้วเนาะ เปิด Mainnet เต็มตัวเนี้ยก็คือเต็มรูปแบบเนี่ยอีกไม่นานนี้นะคะ โอเค ก็หวังว่าทุกท่านเข้าใจแล้วว่าเหรียญที่บริสุทธิ์ก็คือเหรียญเนี่ยค่ะ ที่เราขุดได้เองนะคะ เหมืองไพ่เราทำเหมืองเอง แต่เหรียญที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือเหรียญที่เราเนี่ยซื้อมาจากกระดาน และมาทำธุรกรรมต่างๆ มาขับเคลื่อนระบบนิเวศ มาช่วยขับเคลื่อนระบบนิเวศทำโน่นนี่เยอะเลยนะคะ แต่เหรียญนี้จะถูกล็อกไว้ 5 ปี แล้วจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่าเหรียญมันบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ core team เขาเป็นคนสร้างโปรแกรมขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขาต้องวางแผนไว้แล้วแหละ นะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าบนเหมือง Pi ของเราเนี่ยนะคะ ได้อัปเดตโปรโตคอล 22 แล้วนะคะ โปรโตคอล 23 เนี่ยก็คือมันจะทำให้ราคา GCV อะค่ะ เกิดผลบังคับใช้ได้ และจะเชื่อมกับเว็บ 3 ด้วย โปรโตคอล 23 ได้เชื่อมกับเนี่ยค่ะ ระบบเนี้ย Purity Base ซึ่ง Purity Base เนี่ยค่ะ เป็นตัวที่จะแยกเหรียญบริสุทธิ์นะคะคือเหรียญที่ขุดเองจากเหมือง Pi และเหรียญที่ เราเนี่ยไปซื้อมาจากกระดานเทรดนะคะ ก็คือที่ออกมาจาก IOU ที่เก็งกำไรจากกระดานเทรดนะคะ นี่แหละคือความแตกต่างเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นรู้ได้อย่างไร ก็เขามีระบบสร้างโปรแกรมขึ้นมา ที่จะสามารถแยกตรงนี้ได้อะค่ะ อันนี้คือคำตอบที่ฉายมาในใจครูดา ให้พูดนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เหรียญที่เราซื้อมาเนี่ย เมื่อวานครูดาได้ทำวิดีโออธิบายไปแล้วเนาะ เราจะเห็นว่าให้ดูจากวันที่ 12 แล้วกันอะคือเหรียญที่เราซื้อมาแล้วเรามาทำการลงทุนนะคะ ในการฝากเหรียญกินดอกเบี้ย หรือที่เรียกว่า stake อะค่ะ การ stake เหรียญเนี่ยทุกครั้งที่เรากด stake 1ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็แล้วแต่แต่ละเดือนเราได้บวก 1 ตลอดเลย นะคะ ซึ่งมันก็จะมาเพิ่มแรง booster ไอแรง lock up ตรงนี้ค่ะ ให้เราทันที booster ของเราก็จะเพิ่มขึ้นทันทีนะคะ ทุกครั้ง นี่เลยจะเห็นชัดๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอย่างของครูดาเนี่ย 1,020.24 เมื่อครูดาซื้อเพิ่ม มันก็จะขึ้นเป็น 20.58 จาก 24 เป็น 5.24 เป็นจุด58 แล้วเห็นไหมคะ และมันก็ยังเพิ่มขึ้นมาอีกจาก 20 เป็น 21 เลยทีนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ยังเพิ่มขึ้นมาอีกจาก 21.26 เพิ่มขึ้นมาเป็น 21.60 เนี่ยนะคะ ไม่ธรรมดาอ่ะ 21.94 อ่ะวันนี้วันที่ 18 เพิ่มมาเป็น 22.27 นี่มาจากการ lock up นะคะ เหรียญที่เราซื้อมาจากกระดานเทรดอะซื้อมาแล้วนะคะ โอ้โหซื้อมาตั้งเยอะอะบางคนเนาะแล้วจะเอามาเก็บไว้ทำไมอะเก็บไว้ในกระเป๋า มีบางท่านเก็บไว้ในกระเป๋า โดนมิจฉาชีพดูดไปเสียอีก เขาให้เอามาลงทุน ทีนี้มาดูของครูดานะคะ เดือนแรกที่ครูดาเริ่มทำ stake ก็คือเดือนที่ 7ครูดาก็ได้ไปลงทุนกับกระดานเทรด OKX กระดานคริปโตนะคะเนาะ OKX Max โน่นนี่ก็ว่าไป ก็หลายกระดานอยู่นะคะ ตอนแรกก็เริ่มที่ 1-2 กระดานก่อน เพราะว่าไม่แน่ใจ เพราะว่าเราจะไม่วางวลี ช่วงแรกนะจะวางวลี ซึ่งครูดาเอ๊ะ ไม่ใช่แล้ว แต่ทีนี้ตอนหลังเขาพัฒนาแอปทันทีเลยก็คือให้เราใช้ใบหน้าหรือนิ้วมือได้ครูดาก็เลยกล้าที่จะลงทุนมากขึ้น ถึงแม้ว่าบริษัทต่างๆที่ core team ได้ให้ผ่าน KYB เข้ามาแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าเราไปวางวลีครูดาไม่สนับสนุนนะคะทีนี้เราก็มาดูนะเดือนแรกของครูดาครูดาก็ทำบันทึกเลย วันที่ 1 เดือน 7 นะคะ แล้วครูดาลงทุนไปกี่เหรียญก็น้อยหน่อยเนาะแบบลองทดลองดู สมมติว่าครูดาลงทุนไป 500 เหรียญเห็นไหมคะ เวลาครูดากดลงทุนไปแต่ละครั้งเนี่ยครูดาได้บวก booster ตรงนี้ค่ะ ที่ครูดาพูดเมื่อกี้นะคะ booster ตรงนี้จะบวกขึ้นมาทันทีเลยบวก1นะคะ และกำไรที่บอกจาก500 เหรียญเนี่ยครูดาก็จะได้ 15 เหรียญนี่คือ 1 เดือนนะคะ 30 วัน ก็จะได้ 15 เหรียญครูดาทำกำไรที่ลงทุนไว้เนี่ยนะคะ ก็ทั้งหมด 7,980 เหรียญอันนี้เดือนแรกคือเหรียญที่ครูดาซื้อมาเนาะแล้วได้กำไรอยู่ที่ 251 เหรียญ เหรียญทุกครั้งนะคะ เมื่อครบ 30 วันมันจะกลับมาเองในกระเป๋า wallet แล้วครูดาก็ระบายสีเขียวไว้นี่คือเหรียญต้นทุนนะคะของครูดานี่คือเหรียญที่ครูดาซื้อมาต้นทุนกลับมาแล้วนะคะ ทีนี้ในแต่ละครั้งอย่างเดือนแรกเนี่ยครูดานะคะทำ stake นะคะ 7 ครั้งก็คือกับ 7 อาจจะ 7 บริษัทที่ครูดาทำเนาะใน Pi Browser เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูดาจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งว่ามีบริษัทอะไรบ้างควรจะทำบางบริษัทไม่ควรทำก่อนมันเสี่ยงก็ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ แต่วันนี้จะอธิบายเรื่องผลกำไรก่อน ในการปลดล็อกตรงนี้ค่ะ เหรียญที่ เราล็อกไว้ 30 วันเนี่ยพอครบ 30 วันเหรียญจะกลับมาหาเรานะคะให้เราย้ายกลับให้เราย้ายไปในกระเป๋า wallet ของเรา มันก็จะได้ทันทีเลยที่ไปกับ ต้นทุนนะคะก็คือต่อครั้งก็คือ 0.97 นะคะ 0.97 แต่ไอ้กำไรตรงนี้15 เหรียญเนี่ยยังไม่มาทำไมยังไม่มาก็ครูดาบอกแล้วไงว่าเหรียญเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยจากกระดานคริปโตเนี่ยมันจะล็อกไว้ 5 ปี และตามกฎหมายนะคะคริปโต การที่เราไปทำ stake เหรียญทำกำไรแบบนี้นะคะฝากไว้หรือล็อกเหรียญไว้เนี่ย เหรียญเนี่ยเมื่อบริษัทสมมติว่า Binance พอเขาปลดล็อกเนี่ยอย่าง OKX อ่ะพอเขาปลดล็อกเนี่ยเขาจะไม่คืนกำไรมาให้กับผู้ลงทุนโดยตรง แต่ว่าเขาจะคืนนะคะระบบเนี่ยมันจะคืนไปที่ระบบ Pi ถูกต้องไหมคะเพราะระบบ Pi เป็นตัวกลางบล็อกเชนของ Pi เป็นตัวกลางระหว่างเราผู้ลงทุน Pi แล้วก็กระดานเทรดหมายถึง ซึ่งแน่นอนพอเหรียญย้ายต้นทุนกลับมาหาเรา ก็จะมาเฉพาะต้นทุนแต่กำไรยังโดนล็อกอยู่นะคะซึ่งนั่นต้องผ่าน core team ตรงนี้ นะคะการทำธุรกรรมตรงนี้ แล้ว ตรงนี้แหละค่ะที่มันยังล็อกอยู่เนี่ยมันจะทำให้มาเนี่ยค่ะเพิ่มแรง lock up ให้เราขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะอย่างที่ครูดาพูดมาแต่ต้นเมื่อกี้เนาะนะคะนี่คือสิ่งที่ครูดามองเห็นนะซึ่งหลายท่านสงสัยมาแล้วเหรียญกำไรที่บอกว่าจะได้15เหรียญที่เราลงทุนไป500เหรียญใน30วัน มันไปไหนล่ะทำไมได้แค่ 0.097 ก็นี่ค่ะคือเหตุผลแล้วที่นี้เหรียญที่เข้ามา 0.97 อย่างของครูดา7ครั้ง 0.97 คูณ 7 เนี่ยเหรียญที่เข้ามาในกระเป๋า wallet ของครูดาเลยนี่คือ 6.79 อันนี้คือมาเลยอ่ะ 6.79 นะคะที่เข้ามาเลยนะ คูณ 314159 นี่เดือนแรกครูดานั่งกินนอนกินเฉยๆแล้ว21 ล้านยังไม่เอาต้นทุนอะไรไปทำ ใช้เลยอะ เงินครูดาก็จะได้มาแล้ว21 ล้านนี่แค่ครูดาคิดแค่เหรียญดอลลาร์นะคะ314159เพราะครูดา คิดว่าอย่างที่ครูดาบอกอะค่ะ ดอลลาร์จะเป็น1 ต่อ 1 ในวันอีกไม่นานนี้ครูดาก็เลยตั้งเกณฑ์ไว้แค่ตรงนี้แต่ถ้าเราจะคิดเหรียญละ10 ล้าน11 ล้านก็แล้วแต่คุณ นี่ครูดาแค่คิดได้เห็นแค่ครูดาคิดแค่เหรียญละ314159ครูดาก็ได้แล้ว21 ล้านบาทหรือ21 ล้านหยวนหรือว่า21 ล้านรูปี21 ล้านโครนา เงินทั่วโลกมันจะเป็นมีค่า1 ต่อ 1 1 ดอลลาร์เท่ากับ1 บาท314159 314,159 ดอลลาร์ก็เท่ากับ 314,159 บาทอันนี้คือครูดา นะคะนี่คือครูดาคุณจะเชื่อหรือไม่อย่ามามีแรงต้านก็รอดูกันต่อไปแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ทีนี้เราจะเห็นเข้าใจแล้วนะคะว่า เนี่ยค่ะคือเราได้กำไรกลับมาทันทีในส่วนนี้ นะคะและที่มันมี ที่สุดเลยอะค่ะก็คือเราได้รางวัลการ lock up เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่มีการโยกย้ายเหรียญอะไรเงี้ยนะคะมันจะเพิ่มและเหรียญที่ครูดาเนี่ยนะคะ เรามาดูต่อนะ เหรียญที่ครูดาเนี่ยปลดล็อกแล้วครูดาก็เอาเหรียญนั้นอะไปลงทุนต่อในเดือนต่อไปเดือนที่2เนี่ยค่ะ ครูดาก็เริ่มทำ60วันบ้าง นะลงทุนต่อกี่ครั้งละคะเนี่ยครูดาลงทุนกี่ครั้งเพราะฉะนั้นมันได้กำไรกี่ครั้งอะรวมตรงนี้เนาะเข้า1,593นะคะที่ครูดาลงทุนไปเนาะซึ่งกำไรเนี่ยอยู่ที่ก็รวมแล้วก็300กว่าเหรียญอะเพราะว่าครูดาลงทุนยังไม่ได้ลงรายละเอียดด้วยเนาะยังไม่ได้ลงรายการนะคะ293 93เหรียญแล้วนี่กี่เป็นเท่าไหร่แล้ววะคะ เดี๋ยวคิดให้ดูตีว่า300เหรียญอะหน่วย10ร้อย314159นี่คือกำไรที่จะได้94ล้านหมายถึงนะคะ94ล้าน2แสนกว่าคิดดูสิคะว่านี่คือสิ่งที่ครูดาจะได้รับหลังจากครบ5ปีเพราะมันคือกำไรที่ล็อกไว้อยู่นะคะคือเหรียญที่ครูดาล็อกไว้ ถ้าครูดาเอาไปซื้อเหรียญตอนนี้ถึงวัน5ปีข้างหน้าเนี่ยซื้อไม่ได้แล้วเหรียญละ12บาท20บาทไม่ได้ นะคะเพราะเหรียญมันจะต้องขึ้นแน่นอน แต่สิ่งที่ครูดาได้ทันทีหลังจากตรงนี้คืออะไรคะก็คือเนี่ยค่ะแรงล็อกเหรียญเนี่ยค่ะแล้วก็กำไรต่อครั้งนี่แหละค่ะทุกครั้งที่ครูดาโอนก็ได้เพิ่มมาอีกซึ่งทุกท่านดูสิคะครูดาลงทุนไปกี่ครั้งล่ะทีนี้มาดูเดือนที่3นะคะเดือนที่3ของครูดาเดือนนี้เนาะหมายถึงว่าเอาไปทำสเต็กเนาะก็ล็อกไว้30วันแล้วมันหมดอายุเมื่อไหร่ปลดล็อกเมื่อไหร่30วันก็เดือน9เดือน10ก็จะปลดล็อกให้นะคะอันนี้เนาะ ตรงนี้ค่ะ90วันครูดาลอง90วันเนาะแล้วลองดูสิคะเนี่ย90วันเนี่ยคือครูดาจะได้ไม่ต้องโอนทุกครั้งโอนบ่อยทำบ่อยเพราะการโอนแต่ละครั้งเนี่ยมันจะจ่ายค่าแก๊สนะคะต่อครั้งเนี่ย 0.01 ต่อครั้งนะคะทีนี้ครูดาก็เลยลองทำ3เดือนก็ลองลงทุนไป300เหรียญ90วันนะคะซึ่ง90วันครูดาได้26เหรียญ แรง booster เพิ่มทันทีนะคะ อย่างตรงนี้ครูดาก็ทำไปเยอะเลย500บ้างอะไรบ้างเขาแยกอะค่ะเพราะแต่ก่อนเคยทำทีเดียว 4,000 3,000 แล้ว แรง booster มันได้น้อยไงค่ะมันกระจายแบบนี้อะค่ะประมาณอารมณ์ประมาณนี้ดีกว่าซึ่งเนี่ยอย่างเราดูนะคะเนี่ย500เหรียญครูดาก็จะได้ต้นทุน500กำไรก็43แล้วเท่าไหร่ก็ไปแล้วล่ะคะพี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็หวังว่าการอธิบายของครูดานี้เข้าใจเนาะ ว่าผลกำไรที่เราไปล็อกเหรียญไว้นั้น ที่บอกว่าจะได้อย่างลงทุน 500 แล้วเราจะได้ 43 เหรียญก็คือล็อกไว้ 5 ปี แต่สิ่งที่เราได้ทันทีคือแรง booster นะคะ เพิ่มแรงขุดเหรียญ และเมื่อเราย้ายเข้ามาหลังจากครบที่เราล็อกไว้ 90 วันต่างตรงนี้เนาะเราก็จะได้ทันที 0.97 หากมีคำถามอะไรก็มาถามครูดาพรุ่งนี้ในห้องประชุมนะคะ